เฮ้ยไก่หมอผีปะทะกับโอ้ยยมทูตเฮ้ยขอขับไล่เจ้ายมทูตออกไปจากโลกมนุษย์ไก่นักเลงออร่าม่วงตีไปก่อนเฮ้ยโจมตี สองพันสามร้อย โอ้โหออร่าของเราสู้ไม่ไหวเจอพลังออร่าที่เข้มข้นกว่าเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋มาไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันในตอนที่ แปด กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วเราก็ได้ทำการปลดล็อกเจ้าไก่เทพเจ้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะต้องบอกเลยว่าเจ้าไก่ตัวนี้มีพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยมจริงๆขนาดว่าพลังชีวิตเยอะขนาดนี้แต่ก็ยังโดนไก่บางตัวนี่ทำร้ายจนตายอยู่นะแม่นึกว่าเทพเจ้านี่จะเป็นอมตะซึ่งสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการปลดล็อกเจ้าไก่สุดพิเศษกันนะครับนั่นก็คือเจ้าไก่หมอผีนั่นเองก็จะเป็นตัวแรกที่เราจะต้องใช้ลูกตาในการซื้อนะหรือไม่ก็จำเป็นต้องใช้เงินในการซื้อเพื่อปลดล็อกเจ้าตัวนี้มาลองใช้ก็อยากจะรู้จริงๆว่าเจ้านี่จะสามารถอัปเกรดได้แข็งแกร่งขนาดไหนกันก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ตีในการเข้าต่อสู้ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะแม่ก็ยังมีไก่อีกหลายตัวที่อยากจะลองซื้อดูนะตัวแรกเลยก็คือเจ้านี่เลยเพื่อนไก่นักเลงเจอเจ้าตัวนี้ทีไรนี่แข็งแกร่งแบบสุดๆโอ้โหเรียกได้ว่าหุ่นนี่เหมาะกับการต่อสู้เหลือเกินตัวนี้ก็จะมี เอช พี ที่ดูเหมือนจะเยอะอยู่นะประมาณ สี่พัน อัตราการคิประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงพอสมควรเลยนะลองไปใช้ต่อสู้ดูสิเจ้าไก่นักเลงเลเวลหนึ่งโอกาส หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่โอ้โห เรามาเจอกับเจ้าเฮ้ยไก่ทองเลือด หนึ่งพันเจ็ดร้อย พลังของเจ้าไก่นักเลงตีไปก่อนย่าอุ้ย หนึ่งพันหกร้อย อุ้ยเลือดเหลือ สี่สิบห้า นี่เป็นไงทีเดียวนี่โอ้โห รู้เรื่องอืมเก็บเงินนะผมเย่ level up ครับผมกลายเป็นเลเวลสิบเก้าสำหรับตอนนี้ก็ทำการอัปเกรดครับผมไก่นักเลงเฮ้ยเริ่มมีออร่าครับผมตอนนี้ก็ทำการอัปเกรดเหมือนเดิมอืม attack เริ่มจะขึ้นไปเป็นพันแล้วนะอัพอีกขั้นไปเลยโอ้โหเป็นไงอืมเลเวลสามมา attack กลายเป็นพันหกอืมแล้วก็ เอช พี กลายเป็น เก้าพัน คราวนี้ใช้หนึ่งล้านครับผมอัพไปอีกเฮ้ยเลือดหมื่นสามนี่แหละเราเตรียมพร้อมที่จะใช้เจ้านี่ต่อสู้หลังจากที่อัพตรงนี้ปั๊บอืมอัปเกรดไม่ได้แล้วตันที่เลเวลสี่นี่ไก่นักเลงออร่าม่วงสำหรับไก่หมอผีนี่รอแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยโอกาสชนะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาต้องลองดูกันหน่อยอุ้ยเลือดหมื่นสามปะทะกับ สองหมื่น เฮ้ยนี่มันเจ้าไก่กังฟูไก่ย่างครับผมตีไปก่อนเฮ้ยโจมตี สองพันสามร้อย โอ้โหทำไมตีไม่เข้าเฮ้ยอ้าว สองหมื่น ขนาดอัปเกรดมาแล้วโอ้โหสภาพแม่ทุเรศเหลือเกินตอนนี้ก็ช่างเจ้านี่ก่อนเดี๋ยวเราจะไปทำการปลดล็อกเจ้านี่เลยเพื่อนโอ้โห ยไก่หมอผีมาแล้วจ้าอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าเฮ้ยซื้อเจ้านี่ปุ๊บอือหือ level up แบบทันทีเลเวลห้าเลยเหรอโอ้โห ออร่านี่เต็มเปี่ยม Attack สี่พัน เอช พี หนึ่งหมื่นห้าพัน Critical เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Defense ที่ สามพัน กว่าเลยล่ะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าหลังจากนี้จะเก่งกาจขนาดไหนมาถ้าอัปเกรดนี่รับรองว่าต้องโหดอุ้ยจ่ายเงินน้อยๆไปก่อนเอาละ หมื่นห้าพัน ปะทะกับ สองหมื่นสองพัน มาไก่หมอผีจู่โจมเลยเพื่อนอย่า เสมอกัน อุ้ยโจมตีแรงอยู่นะแต่รู้สึกว่า ยังไม่เก่งอะไรมากเราจะต้องให้แบบว่าเลือดเจ้านี่ค่อยๆลดลงนี่โอ้เลือดเหลือหมื่นสามแล้วเพื่อนมาคราวนี้เราต้องทำการฟาดมันก่อนเฮ้ยโจะเข้าไปโอ้โหเป็นหมื่นมาโอ้โหไม่ตายครับผมเฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยคราวนี้ก็อืมจะเจอกับคู่ต่อสู้แบบไหนดีนะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสชนะของเจ้าหมอผีนี่ค่อนข้างจะเยอะนี่มันไก่ตัวแรกมาเป็นไก่ที่หน้าตาคล้ายๆกัน ตีกันเองครับผมโอ้โห เก้าพัน ไปก่อนโจะโอ้ยชิวๆได้ผงสีม่วงมาอย่างมากมายอืมสำหรับคราวนี้จะไปด่านใหม่นี่ต้องใช้เลเวลประมาณ ยี่สิบห้า เล่นต่อเนื่องเดี๋ยวค่อยทำการ พี วี พี นะเฮ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ แทบไม่มีโอกาสชนะไหนดูซิโอ้โห เราเจอกับเฮ้ยไก่หมอผีปะทะกับโอ้ยยมทูตเฮ้ยช่างเหมาะสมกันเหลือเกินขอขับไล่เจ้ายมทูตออกไปจากโลกมนุษย์อือมาเราปราบผีเองย้ายตายครับผมโอ้โห ไม่ไหวกันสินะแม่ยังเป็นหมอผีที่อ่อนประสบการณ์คราวนี้ก็ไปเล่นที่ออนไลน์กันหน่อยสิแม่จะบอกว่าเจ้าไก่หมอผีตัวนี้นี่ราคานะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถือว่ามีราคาเหมือนกันนะเจ้านี่เราจะเล่นกันให้ดูว่าคุ้มค่ากับการซื้อไหมสาม สอง หนึ่งเริ่มต้นเจ้าไก่หมอผีโอ้ยยังจะเจอกับเจ้ายมทูตตัวนี้อีกเฮ้ยแต่ว่าคราวนี้มันเป็นเลเวลสามเฮ้ยโอ้ยต้องมาวัดกันหน่อยไก่หมอผีปะทะกับไก่ยมทูตอีกแล้วมาต้องคอยจังหวะให้ดีนะเพื่อนเอาละเตรียมตัวเตรียมต่อสู้ว้าวโดนไปเฮ้ยนิดเดียวเฮ้ยเลือดมันเหลือ สองพัน อุ้ยเกือบแล้วเฉียวถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่หืมค่อนข้างจะสูสีเลยนะเอาใหม่สาม สอง หนึ่งเริ่มต้นโอ้โหเจอกับเจ้าหุ่นยนต์ Attack เราเหนือกว่า เอช พี ก็เหนือกว่านะแต่ว่าการคิกับ Defense ของมันเหนือกว่านิดหนึ่งเฮ้ยเลือด สามพัน เหรอเพื่อนแม่ไม่ได้เจอเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นานเลยนะอืมหมอผีปะทะกับมือไก่อิเล็กทรอนิกส์จ้า สองพัน ไป โจโอ้โหตายครับผมนี่ไอหุ่นกระป๋อง แต่ดูทรงแล้วเจ้าไก่หมอผีนี่ยังไงก็ไม่สามารถเอาชนะเจ้านกกระจอกเทศได้แน่เลย เดี๋ยวเราจะต้องรีบอัปเกรดเลเวลให้เพิ่มขึ้นกว่านี้เพื่อจะอัพเจ้านี่เป็นเลเวลหกโอ้โหเจ้าไก่ดำเลือด เก้าพัน อย่างนั้นเหรอลองดูสิมาเจ้าไก่มีขนตีไปก่อนเฮ้ยโอ้โห ห้าพัน อีกจึกเดียวตายแน่นอนโอ้โหยังยังนี่ดูเชิงเออ โอ้โหเลือดของเราก็เกือบหมดหลอดเหมือนกันนะสูสีกันเลยทีเดียว หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืมคราวนี้เลือด หนึ่งหมื่นห้าพัน ปะทะกับเลือด หนึ่งหมื่นห้าพัน เหมือนกันเป็นเจ้าโอ้โหไก่ขาวที่เฮ้ยพร้อมต่อสู้จ้าตีก่อนได้เปรียบ เก้าพัน อุ้ยตัวของเรานั้นขี้รุนแรงเฮ้ยขี้ สี่พัน ไม่ตายมาเจ้าไก่ขาวโอ้โหโจมตีเบาเหลือเกินปรื๊ดต้องเอาให้ถึงเลเวลยี่สิบคราวนี้ก็ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยทำไมเปอร์เซ็นต์แบบครึ่งๆอุ้ยไม่ได้เจอกันนานเจ้าบอลจริงเฮ้ยเลือดมันสามหมื่นกว่าอือหือจะชนะหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยเสมออุ้ย เก้าพัน ไปอุ้ยมันตด สี่พัน เฮ้ยต้องรีบทำเลือดให้มันสูสีอย่าเพื่อนโอ้โห สี่พัน ไปเราก็ตามอยู่ครึ่งนึงนี่ตีไปโอ้โห เราจะตายก่อนหรือเปล่า ต้องเน้นการขี้มันตดใส่หน้าโคตรเหม็นเฮ้ยเลือดมัน ห้าพัน แล้วเพื่อนเฮ้ยยังไงโอ้โหชนะเฮ้ยพลิกกลับมาชนะได้อืมเอาเรื่องนะเนี่ยหมอผีทนตด <laughs> เย่เรียบร้อยเป็นไงเลเวลยี่สิบก็ยังไม่สามารถอัปเกรดเจ้านี่เป็นเลเวลหกได้นะคราวนี้ก็ขอลองย้อนกลับไปดูเจ้านี่ตัวนี้หน่อยสิเราจะลองอัปเกรดเจ้าไก่ตัวแรกให้เลเวลสูงมากขึ้นกว่านี้ดูซิว่าจะกลายเป็นเลเวลหกได้หรือเปล่านะอืมใช้เงินไม่เยอะอัตราการคิค่อนข้างจะน้อยอุ้ยจึ๊บเฮ้ยอัปเกรดได้ครับผมนี่จากออร่าสีเขียวอัปเกรดเป็นเลเวลหกอือหือคราวนี้เป็นยังไงโอ้โหออร่าสีเขียวเหมือนเดิมเฮ้ยอัปเกรดได้อีกไปเพื่อนอุ้ยเหมือนแบบว่าออร่าจะเข้มขึ้นเป็นออร่าสีเขียวเข้มอือหือเข้มจัดๆมา attack นี่จากไก่ธรรมดานะครับเริ่มจะกลายเป็นโจมตี สองพันหกร้อย เลือด เก้าพัน เฮ้ยธรรมดาที่ไหนล่ะอัพไปเรื่อยๆเฮ้ยอัปเกรดได้อีกไป โอ้โหออร่ายังไม่เปลี่ยนเห็นมีคนบอกว่าแม่ตัวธรรมดานี่ถ้าอัปเกรดก็สามารถต่อสู้ได้อย่างแข็งแกร่งเหมือนกัน critical ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แม่อัตราการคิมีการเพิ่มหรือเปล่านะเฮ้ยอัพได้อีกไปโอ้โหเฮ้ยจากคิ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หกสิบเอ็ด โจมตีแบบ ห้าพัน เลือด สองหมื่น ดูท่าทางจะเหนือกว่าเจ้าไก่หลายๆตัวที่เราเคยเล่นมาแล้วนะเฮ้ยยังอัปเกรดได้อีก Attack ห้าพัน ใช่ไหมถ้าเทียบกับเจ้าไก่หมอผีหูย Attack เหนือกว่าส่วน เอช พี สองหมื่น แล้วถ้าเทียบกับเจ้าไก่หมอผี หมื่นห้าพัน คิเจ็ดสิบ แล้วก็ defense สามพัน ใช่ไหมอันนี้คิหกสิบ แล้วก็ defense ยังน้อยกว่าอัปเกรดไปอีกโอ้โห เลเวลสิบเป็นไงล่ะเพื่อน ทุกอย่างกำลังจะเหนือกว่าแล้ว ไม่เคยอัปเกรดอะไรที่เยอะขนาดนี้มาก่อน โอ้ยยังอัพได้อีกนะ ลองเอาไปสู้หน่อยสิ เจ้าไก่ออร่าสีฟ้า เดิมพันสี่หมื่นนี่ไก่ธรรมดาอุ้ยออร่าโคตรสูง เจอกับเจ้าไก่พิการตีไป โจ เก้าพัน มาเอาดิอุ้ยโหดร้ายรุนแรงเฮ้ยอย่าพึ่งนะเพื่อนเฮ้ยโอ้โหเสมอแม่เรียกได้ว่าต้องอัปเกรดเพิ่มงั้นสินะเฮ้ยโอ้โห เอาดิโจมตีหมื่นสามเดี๋ยวค่อยลองใช้เจ้านี่ไป พี วี พี กันบ้างนะ เอช พี แบบ สี่หมื่นหกพัน Defense ก็ค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นมาได้อย่างมากมายกันเลยทีเดียวไอ้อัปเกรดไปได้แล้วต้อง level up ให้มากกว่านี้ถ้าเทียบกับไก่พระเจ้า เอช พี สี่หมื่นห้าพัน ตัวนี้มากกว่าอีกแถม defense ก็เหนือกว่านะไก่พระเจ้า Attack แปดพัน แต่เจ้านี่ หมื่นสามพัน ธรรมดาที่ไหนล่ะลองใช้เจ้านี่ไป พี วี พี หน่อยสิมาละจ้าอุ้ยเจ้าปุละมาละจ้าเฮ้ยเจอแบบเลเวลยี่สิบไก่ธรรมดา โอ้โห ออร่าของเราสู้ไม่ไหวเจอพลังออร่าที่เข้มข้นกว่าได้แต่หัวเราะขำแห้งๆเออตีไปก่อนว้าว ว้าวโอ้ย <laughs> ไม่ไหวจริงๆด้วยเอ้ามีการซ้ำศพ มาลองไปสู้แบบธรรมดาดูสิมาแล้วจ้าอุ้ยยังจะเจอเจ้านี่อีกคราวนี้เราต้องตีให้แรงกว่าเดิมว้าว ดูสินี่เป็นหมื่นอุ้ยโอ้โห ขี้สองหมื่นแปดเฮ้ยอย่ามาดูถูกไก่ธรรมดานะเพื่อนฉันนี่แหละแข็งแกร่งที่สุดมาเจ้าไก่ธรรมดาโอ้โหแต่ออร่าสูงสู้กับนกกระจอกเทศครับผมนี่จึกหมื่นสองโอ้โหตัวนี้ว้าวแรงหมื่นแปดสู้กับเจ้าไก่สายฟ้าหรือว่าอะไรแบบนี้เลยน่าจะได้เหมือนกันนะถ้าอัปเกรดมาขนาดนี้โอ้โหตีอย่างแรงครับผมเฮ้ยเลือดลดเยอะแอะแต่ก็ยังไม่คู่ควรที่จะชนะ <laughs> แม่สำหรับใน part นี้จากเจ้าไก่หมอผีนี่กลายเป็นว่าเจ้าไก่ตัวนี้แทบจะกลายเป็นพระเอกเลยนะส่วนไก่หมอผีก็ก็ถือว่าแข็งแกร่งเอาเรื่องเลยนะต้องอัปเกรดเลเวลให้เยอะกว่านี้ก่อนสำหรับใน part ต่อไปนะครับผมเราก็น่าจะมาทำการลองปลดล็อกเป็นเจ้าไก่เอเลี่ยนก็น่าจะดีเหมือนกันนะราคาประมาณสองร้อยห้าสิบบาทใครที่อยากจะเห็นเจ้าไก่เอเลี่ยนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมเราจะมาดูกันว่าเจ้านี่จะมีความแข็งแกร่งทางด้านไหนกันบ้างนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ